สวัสดีคร like ับค <sm ug> <Airbnb> <the wine> <the ice wiele> <the> ุณอยู่ในเกมฟาคายหกลองให้ไก่ลกหกเกมที่พวกคนทั้งโลกรอคอยไปเริ่มเกมอืมหมดแอคชั่นหมดเนื้อเรื่องอืมแบบคลาสสิกอืมอ๋อนี่คือเนื้อเรื่องเราก็เอาแอคชั่นไปด้วยดิอ่า ร้องไห้ไกลๆหกไกลตะโคนหกทากนี้มีภาษาไทยด้วยภาษาไทยนี่คือครรมัญใยายาลาเป็นเกาะที่อยู่ใจกลางมหาสมุทรแอลแเนียนในปีหนึ่งเก้าหกเจ็ดปฏิวัติทั้งหลายสี่สิบเจ็ดปีเลยเหรอออประธานาธิบดีแห่งยาลา My true yarns. <laughs> I stand before you, armed with truth. For too long, our country was stolen by politicians. But you elected a vision, a cure, a road to paradise. Viviro, created by our own brilliant scientists. The most effective <laughs> for cancer the world has ever seen. Grown within our precious tobacco, <laughs> modified with the purest fertilizer, Viviro. <laughs> is the key to rebuild paradise Oy. but our paradise comes at a cost this our enemies will never understand yara did not elect me to do what's easy but to do what's right and so with renewed focus i must extend the draft to paradise through yarans from across our island Chosen to produce enough viviro to heal the world and save our country. These lucky Yarans will be chosen by random lottery. Even my own son Diego will be drafted tomorrow. Oh, that's how chocolate He's that Precisamente. Exactly what Castillo wants. Enough politics, leader. You think the draft is only taking through Yarans? <laughs> it's the outcasts, the poor, orphans like us. <laughs> oh my dead. In Yara! You can't run from this. <laughs> Hang on. You ditched us. Run off to the jungle with a bunch of guerrillas. Libertad. <laughs> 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 and you're back here to recruit for Clara Garcia's local crusade. Come on, this is our big goodbye. Danny. Danny. Fucking say something. Yeah. <laughs> แดนนี่เลือกตัวละคร AD ดีอ๋อนี่ไงผู้ชายกับผู้หญิงไม่ต้องคิดหนักคิดหนักอย่คิด,ค,ด,ค,ดคิดเยอะคิดมากเกิดปีหนึ่งเก้าเก้าหกอายุยี่สิบติ๊กตักตกิ๊กตักตกิต๊กต,กตักยี่สิบห้าปีแดนนี่ Danny, I mean, you could help Libertad. You're trained. Would have been career military if you weren't such a fuck up <laughs> Just come with us, Lita. I. You never fucking listen, Danny. Hey, time to go. Both waiting? Who drinks in Mexico. Dinner in Miami. Oh, <laughs> shit. <laughs> <Right up. coughs> Coño, fucking black ass. Too yeah. <laughs> big for a black <laughs> the Fucking package. วันสิ้นโลกเออเหมือนบ้านกูเลยเนี่ยโอ้โหวัตส์ฟ้าอ้าว เได้ช็อปไหมนั่นกูว่าละไปเปิดจุดให้เขาเห็นนะจ้ะได้เลือยังเดี๋ยวนี้จะไปขึ้นเรือตัวละครไม่โคตรกระตุกเสียงฮอโคตรดัง การปรับภาพที่สูงนะครับมีปืนยังยังไม่มีปืนคุณไม่มีอาวุธอา่าอย่ายให้พวกทหารเห็นกดตัวทีเพื่อล่อไม,ไม่มีไม่มีอะไรเลยอ๋อ กดตัวทีเพื่อจะดูว่ามิชชั่นให้ทำอะไรจะเสียงเกมโคตรดังเลย<ด>เสียงเกมดังไปแล้วครับโคตจะดังครับเสียงเกมเสียงเกมเสียงเกมอ,อยู่ตรงนี้ไงโอเคเชีย่ยมอบลงมอบตัวไหนละ่ะกดนี่ไงไลท์ค c o n ทร ไล่เล็บรอบเลนระวังมิเตอร์กดแทบค้างครับโอเคเข้าใจเฮ้ เย็นไอ้นุม่มไม่มีอะไรเลยเหรอวะปืนเดนนี่โลฮานมาเถอะมาร์กได้ไหมเนี่ยกดตัวแซดไม่ไดไ้ต้องกดค้างด้วยนะนมีก้อยจะหักแล้เนะีย่ยเงียไม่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 เห็นไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นหรอกทุกตัวระอ่าเรามาทางนี้ทางนี้อิสเป้ ว้าแป๊บนึงกูมีครอบครัวนะกูเห็นเงาแล้วนั่นกูว่าละโอเคคอยดูหน่อยโอเพ่อนเด้เปิดประตูนี่นะแตกเป็นหนึ่งสองไม่ใช่หนึ่งสามเลยดิตัวข้างล่าง รถถังคล้ายๆคับคาเหมือนประเทศบางประเทศประเทศสารคัฐอเมริกาอืมอ่าเชื่อก็เชื่ออ่ะยังไงอ๋อขิกเอียงหัวอืมที่กวาไม่เห็นเลยย่องย่องได้ไหมวิ่งวิ่งไม่ได้แล้วนะกดชิปไม่ได้ด้วย ถ้าเราไปนะครับไปยังไงวนะเนี่ยหมอดฮึสฮึสเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่เห็นไม่เห็นกดชิปเพื่อวิ่งจังหวะนี้ครับเข้าไป อ๋อตัไม่ต้องกดอะไรดูดลงมาครับมีไฟฉายขึ้นโดยอัตโนมัติมีหนูด้วยน่าน่าเอาท่านี้ฮึ่มเคเฮ้ยฮึ่มแม่งโคตรเคี้ยวับพูดคำจาเกมนี้ Hãy tiếp tục đi, nó đang ở đây. Nó đang Cái gì vậy? Nó có rất nhiều vết. Hãy ra khỏi khu vực คบนข้างบนนี้เสียงปืนกันกูกลับทางเดิมโมไม่ใช่อว่ากูกลับทางเดิมเชียบทางตันบันไดกูอยู่นี่เดี๋ยวเเดี๋ยวเดี๋ยวยะเออ ปืนนี่ไม่ได้เลยไอพวกมีอำน,นาจกระโดดขี้ขวาเพื่อชะงกดูแล้วขึ้นยังไงกดตะบิวอย่าห่างจากฉันลิตเอ่าดูก่อนซ้ายขวาไม่มีขึ้นเสียงระเบิดไาเลยบนราคา่าขยับ มีคนนี้ไปเดี๋ยวๆเดี๋ยวอะไรยังไงต่อยังไม่มียังไม่มีมมปืนพิตา,าสิบลายเหมือนฝึกทหารเลยอ่าสิบลายนี่มสะเอ้ย เชี yeah. <laughs> yeah, yeah, ่ยตกใจเดี๋ยเย็นเดียเย็นสาวๆถ้าเป็นไม่เห็นแล้วกันแน่แล้วเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นกูร่วงแล้วกูตกใจด้วยเบาเสียงเพลงหน่อยเสียงเพลง ิอนน 20. โอ้โดนโยนลงมาข้ามไปดัดฟ้าข้ามดัดฟ้าไปเอออื้อื้มอปืนนึงเอ้ามาตอไนไหนวะเนี่ยเฮ้ยเห็นไปสิบไลน์ไป,ป,ไปโอ้โห อะไรครับเนี่ยบ้านเมืองนี้ยังไม่มีปืนนเอ,อ่อพวกนี้คือตำรวจคืนแห่งความตายไฟไหม้ลัน เหนื่อยวะวิ่งชาลงโอเคบอกตัวเองเฮ้ยบอกเพื่อนมันจะบอกตัวเองบอกกูนี่แหละอะไรเขาเนี่ย

ปลาไปอยู่ข้างหลังรองเท้าดีสันสวยงามว่าไงครับท่านประธานที่ไปดีอันตอนอกอรู mm ้ว hmm. oh, ่าเป็นทหารมาก่อน ถอลาท้าทายโอ้สกิลปากปลอนนี้เรียบร้อยไงล่ะสกิลปากดีโก้โปแลนดไม่ใช่

Never set this boat. ทำไมถึงมาเรือลำเลียครับปลาพวกนี้เราจับแล้วก็ปล่อยปล่อยอยังไงปล่อยไปตาย ่อยังไงครับปล่อยลูกกระสุนนี่ดาเนึ้เรื่องเจ็มจนไม่เข้าใจว่าลูกมันจะดีทำไมวะเน,นี่ยเดี๋ยวก็ไปหาครับตอบฟื้นขึ้นมาด้วยสกิลดังเอกบิซอฟคุงใจเสนอโดยเขา้าโดยความร่วมมือกับ ใน u b i s o ลายสาขาล <L ita. S 1> าไม่รู้สึกอะไรเลยมือถือฉัน <c oughs> ช่ามาลิท้าอ้าจะลบประวัติในมือถือด้สินี่คือลิขิตลิขาลาดาโฮลิโอโฮลิโอ it's all here take my phone follow the code like when we were kids stop it just wait I'll find help no you give her this god I will help you don't you get it you're the, the lucky you one แกคือคนที่โชคดีอย่างนั้นหรือไม่มีรอยสักด้วยวะเหมือนปีกนกอ้าแขนก็นมีกูเพิ่งเห็นลเลยนียมาครับความแค้นในใจนั้นได้ปืนสักทีเอา้าไม่ใช่มีด ลองใหยไกลๆหกรอเกมนี้มานานไม่ได้ลงคลิปม,มานานก็เพราะเพราะว่ารอเกมนี้อยู่ในพื้นที่ที่คนหาหาอะไรเอ่ยนั่นไงแ,บบแบบแวบๆเออไอ้ปืนเปืนกระสุนหมด กระสุนหมดกระสุนหมดโอ้โหกดปี hmm. hmm. ื่อดูรูปภาพสวยงามฉากต้นไม้ริมทะเลกดปีปีอยู่ไหนวะอ๋อนี่ขึ้นไงทางนั้นะนี่ไงภูเขาช่องช่องภูเขาและช่องว่างของภูเขา มีอะไรไหมไม่มีไม่มีกระสุนโถ่เอ้ยทายวินเก้าสิบห้าเก้าสิบสามเก้าสิบหกเฟรมมีลูกศรด้วยก,ววกลัวผู้เรียนไม่รู้ยิงไม่ได้เพราะไม่มีกระสุนบังเกอร์ f n 4 3 ขี่ได้ไหมเย็บ e โอารมนด์มัสปิลิเปร์ตัดอ๋อสีแดงกับสีน้ำเงินสู้กันเงี้ยโดของอาโดอะไรของครับเอ้ยตกใจฮะใครยิงวะเออ,อน่ะย็บๆไว้ทนทนนิ่งๆสวยงาม ได้ยินคนพึนพมพำอามีดแม,ไดไม,มด่ได้ไหมถือมีดได้ไหมถือปืนมันมีประโยชน์อะตอนนี้สเตลคิวเพื่อนมึงโดนสเตลคิวยังไม่รู้เรื่องได้กระสุนมาแอดนัดขอยิงหน่อยเอาเขี่ยละเออเป็นพวกสนไนเปอิบ แบกล่างรูดยังไม่ได้อเอา้าได้ไมาอีกสองเป็นเงินเหรอสกุลเงินของเกมนี่เหรออืมอาจจะมีประโยชน์ทางเกงกดยังไงเปลี่ยนทางเกงได้กดตัวไอ้ดูดิคอเลชั่นยังระบบไม่ใช่คางแสงนี่ไงทางเกง ถึงก็เปลี่ยนกางเกงได้นะครับนี่จะบอกว่าถอดเสื้อได้นะ <c oughs> ยังยิง,ยงปืนอเอียวไปต่อไปสร็ลว <c oughs> อ๋อนี่ไงกุกเข้ามาแล้ว สอยู่นห่อยู่ไหนออกม่ย่าอยู่นิ่งๆดูยิงไม่โดนโอ้ได้เลยนะน้าหมูไม่ต้องกดอะไรเลยเฮ้ยกหลอนเสียงตัวเองหรือไง เฮ้ยเอาแล้วแล้วกูหลอนละได้เชือกมาชุดตะขอเกี่ยวอาล่วงลวงมาวันเป็นจริงมีคนล่วงลวงไหมกล้าขึ้นไปไมั้ยล้วเอเอกดไงชี้ซ้ายไต่ขึ้น สเปกบ,บาร์กระโดดอนึน่าจะใช่คาร่านี่คือใครสถานที่หรือว่า,างไงฉันคือแดนนี่เพืนของลิตตาอ้าวปุบปักซะง,งั้นอ้าวไม่มีเสียง คัดซีนแม่ทำคัดซีน <are> สวยๆแบบแฟนนันรอบมาได้ไงมีช้อยให้ตอบไหมคาร่านี่ไงเป็นสถานเป็นผู้คนไม่ใช่สถานที่ <Answer me. S 1> อ,อยากตอบ <I> said, นะสกิล <See. S 1> นางเอกไง <Look. S 1> เหลือร่ม Just a second, hermana. I'm getting the hell out of Yara. Well, <laughs> you're in my camp. I need a place to stay. A few days. Libertas, no charity, hermana. Lita said you'd help. Lita also said you weren't a pussy. <laughs> <laughs> my mierda. <laughs> <laughs> hey, <laughs> <laughs> like, the orphan, see? Funny how friends can be closer than family. Remember, Danny? Castillo has kept you. Orphan. Why do you want to run? I watched Castillo order a whole boat of our people shot to death. Get as far away as you can from that psychopath. All of you. <laughs> when tyranny is law, revolution is order voting Bolivar won't save you. It's Pedro Albizu, gonna save Yara with library cards. I have a list. <laughs> free elections, free expression, free the outcasts. A Yara free of Castillos, simple, simple. Castillos got, what, 300,000 troops? I count six, burnt <laughs> out guerillas and you, with a bullet to the leg. You don't believe me? I'll show you. <laughs> This is the game. we launched an attack from our base to this island. was a basic operation. here we tobacco plantation, snatch some fuel and go home. but castillo's forces were waiting. got us down from 60 to 6. you need to get back to your base. yes, but this island is surrounded by a blockade. we don't have boats. we don't have much gear and we are not leaving until that viviro plantation goes up in smoke but we are guerrillas we know this land inside out you're already familiar with our guerrilla paths they were built by the legends in 67 they're spread like a web across all of yara now they're ours guerrilla paths are good to ambush soldados or to hide if the army is on your back they have caches that will help you survive and all of this is legit this map is old as hell Made for touristas. Yeah, it's out of date, but you got the regions, municipalities, and landmarks of Yara. He'll get used to it. Now I need to call in some favors with the locals to get us a boat, and you need to go find me Juan Cortez. Who? Someone who can make one guerrilla fight like a thousand. <laughs> You know I'm not a gay here, right? Italita, I'll give you food, a bed, even a goddamn boat to sail to the Yankees, but it's gonna cost you bullets and blood. You can shoot, so shoot. Oh, Siang Hai. Siang Pekon, pap. That's got a man. That's so Hello, my friend. i l ลเฟิร์น F A L แคมป์ของคาร่าดูแผนที่อ่าเราอยู่ตรงนี้นะครับเมื่อกี้ก็อ๋อกว้างอยูน่นะนี่เอาเรื่องเหมือนแอสซิสซินคิดโอดิซี่เลยยาลาอืมอืมอืม โอเคอ่าพาทนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับไปกันเจอกันพาทหนาทางแสงอ๋อเลขหนึ่งเนี่ยใช่ปะ่ะอืมสปอยดุปืนก่อนเลสเบินพิเศษไฮไฟ จงไปกับพระเจ้าปิงปิงเดียวเท่านั้นตั้งเดียวปิงเดียวแค่ไหนธนูสองสี่อ๋ออยู่ในฐานเอาปืนออกมาได้ไม่ได้ Okay. เราจะตัดคลิปไว้ตรงไหนดีตรงนี้ละกันนี่ก็ให้สวยงามเจอกันคลิปหน้า